รถคุณปู่วันนี้เอามาขายเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้สี่ประตูไปพี่น้องจ๋าบ้านอื่นเมืองนอนเขาขายครับ ขายแคบ ขาย สองแสน
อืม
กว่าแต่เสี่ยยะครับผม
อ่า
สี่ประตูขายแสนเดียว โอ้โห จะสุดไปไหน พี่น้องจ๋าโอ้โห อย่างรอ นี่คือรถในตำนานรถคุณปู่ Isuzu D-Max สองจุดห้า เอส เอ็กซ์ สี่ประตู แม็กครับผมเป็นลูกครึ่งผสมนะ ผสมกับมิตซู โอ้โห
<laughs>
ไลเนอร์อย่างสวยเลยนะโคตรหล่อโคตรสวยสภาพนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ชุดสีแม่งโคตรสวยเลย แล้วได้สี่ประตูเบาะหนังรอบคันไปอีกนะ เอาไปให้พ่อ เอาไปให้แม่ พาลูกพาหลานไปโรงเรียนครับผม ขี่เขาให้เขาหน้าเขาสวน เบาะมันแตกเดี๋ยวเสี่ยยะ อันนี้ให้ เดี๋ยวเสี่ยยะปะให้ หรือว่าเดี๋ยวหุ้มไม้ได้บ่มีปัญหา เรื่องแค่นี้ แล้วที่สำคัญมีจอย Android ให้เรียบร้อย เอาไปดูหนังฟังเพลงจ้า โอ้โห รถคุณปู่ยังสวย มาดูห้องเครื่องมั่ง ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มแท้แน่นอน ได้สี่ประตูไป ไม่ใช่แคบนะครับ ไม่ใช่แคบ นี่คือสี่ประตูครับผม โอ้โห ห้องเครื่อง โคตรสวยเลยดูดิ โคตรแห้งเลยอะน้ำมันไม่ไหลไม่เยิ้มนะครับ เดิมๆครับผมนะ ปี สองพันสาม กับ Isuzu D-Max สองจุดห้า เอส เอ็กซ์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จบสดพร้อมส่งทันที มีเล่มพร้อมโอนเสี่ยยะจัดให้ มักคันนี้ชอบคันนี้พิมพ์คำว่าแก๋วแก๋วแก๋วแชร์ไปวัยรุ่นจ๋าแก๋ว